สวัสดีค่ะทุกค
มาค่ะได้เวลาออกกำลังกายแล้วนะคะวันนี้วันพุธสีเขียวค่ะ
น ได้เวลาออกกำลังกายกันค่ะ สีเขียววันพุธ วันนี้มีป้ามาด้วยเนาะ
จ้า
สวัสดีค่ะคุณป้า
สวัสดีค่ะ
ป้าอายุเจ็ดสิบยังออกกำลังกายอยู่เลยนะคะ
เออ <laughs> แข็งแรงมากแข็งแรงมาก
แข็งแรงบึกบึนบึกบึนบึกบึน
สวยไหมป้าดูสิ
ตัวค่ะ
สวยค่ะ อ่ะเดี๋ยวหนูเดินออกก่อนนะ โอเค ป้าเจ็ดสิบนี่เหมือนเหมือนห้าสิบเนาะ
ว่าไป
เออ พี่อ้อมนี่เหมือนสามสิบ
ก็ยิ่งเป็นที่อะไรวะแม่กับลูก
แม่ก็แม่กับลูกอยู่
<laughs> วันนี้สีเขียววันพุธ
ค่ะ มาเดิน warm ก่อนค่ะ warm ค่ะเดี๋ยวเต้น ก่อนครูมามาเดินสักห้ารอบก่อนค่ะ
จะได้วอร์มเนาะ เวลาเต้นจะไม่เหนื่อยเนาะ
อันนี้ ตอนนั้นที่ว่าอ้วนแล้วแล้วลดไม่ไม่กินแต่ทีนี้โอ้ยมันเหมือนเหมือนจะเวียนหัวโอ้ไม่เอาแดกดีกว่ามันเหมือนเหมือนร่างกายขาดอะไรเงี้ยปล่อยให้มันอ้วนดีกว่า
เออใช่ใช่ มันมัน
พี่ไม่ได้อ้วนเหมือนน้อง
มันก็ไม่ได้ว่าจนน่าเกลียดเข้าใจไหมมันก็
ใช่ มันก็มีเนื้อมีหนังขึ้นมาหน่อยไม่ได้อ้วนเผ็ด
ใช่
น้องนี่เขาเรียกว่าอ้วน
เดี๋ยวลดไอ้สั่งลดไปเยอะแล้วเนี่ยนะ
อ้วนมาก
คุมอาหารกลางกลางคืนด้วยใช่ไหม
กลางคืนไม่ทานเลยค่ะคุณป้าค่ะ สี่เดือน
ยังไงให้ลงเร็ว
เบาตัวไหมเบาตัวเลยป่ะ
เบามากเออ
เบาตัวใส่อะไรก็สวย
ใส่อะไรก็สวย แต่ตอนนี้ยังไม่พอใจหรอก เพราะว่า
ต้องต้องเอา
เอา
ต้อง
อีกใช่ไหม
อีกเอาอีก
อีกสักสิบโล
แต่ไม่ใช่เผลอไปกินเลยแต่มันจะโยโย่
เออยังยัง
แต่ถ้าไม่กินยาไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเราลดอาหารอยู่
เราลดอาหารแล้วก็
เพราะเราออกกำลังกายอยู่ด้วยไง
เออ ออกกำลังกายไงแต่
ออกกำลังกาย
ถ้าถ้า
ถ้าเรากินยาลดอะมันจะโยโย่
ถ้าเรากินยาแล้วไม่ออกมันโย่แน่นอน
เออ
ใช่โยโย่
รอรอรอยาปฏิบัติอย่างเดียวไม่ได้
เออ คิดว่าจะไม่นี่แล้ว เพราะว่าจะลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายของชีวิตแล้ว
เอา
ครั้งสุดท้ายชีวิตเลยเหรอ
ทำไม
อ่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเราแก่แล้วนะ <laughs> เออ
ใช่
โอ้ยยายคนนั้นเต้นแอโรบิก
แก่แล้ว
เจ็ดสิบแปด เต้นใส่กระโปรงยังสวยเลยอ่ะ
อ๋อ
ออกป้าน้อยอ่ะ
เออ
ใคร
ไม่ไม่ไม่อีกคนหนึ่ง
ใครวะ
อยู่ในคลิปอยู่ในคลิป
พรุ่งนี้นุ่งกระโปรงเวลานู้นนะ
ได้
พรุ่งนี้ใส่กระโปรง
ได้เต้นทุกวันดีนะ ตรงนี้จะมีวันจันทร์วันพุธวันศุกร์เนาะ
เต้นทุกวันเลยเนี่ยฮะหกวันอ่ะ หกวันเต็มเลยค่ะ
อืมก็ไม่ได้ย้ายไปทุกวันเหมือนกันย้ายก็ไม่มีใครมาส่ง
โอ้แข็งแรง
วันนี้เต้น
อ๋อ
บ่อปลาคาร์ฟแครายวัดแครายค่ะพรุ่งนี้ไปคลองมะเดื่อนะคะ
พรุ่งนี้เต้นของมะเดื่อ
ใครอยู่ใกล้เห็นคลิปแล้วไปมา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 ออกกำลังกายกัน
เออ
หาซื้อไม่ได้นะคะต้องทำเอง
สุขภาพไม่มีใครไม่มีขายอยากได้ต้องมาออกเอง
เออ สุขภาพไม่มีขาย อยากได้ต้องทำเอง นี่คงไม่ดีเท่าไหร่ อ่ะ ตรงนี้คนเยอะ <laughs> เอ้ย เด็กหน่อย
ไอ้ตัวนี้มาใหม่แล้ว
เออ
พ่อสนอ่ะ พ่อพาลูกศิษย์สน
ไอ้วันนั้นเราเดินสามรอบนี่
ใช่
เต้นพอดีเลยนะเต้นอ่ะ
ครูกิจมาเต้นดีเนาะ
เออ
เต้นได้เหงื่อด้วยนะ
ได้เหงื่อไอ้จำชื่อไม่ได้ <laughs> จำชื่อไม่ได้
วัน วันนั้นเห็นคุกกิดมาใช่ไหม
ครูกิจมา
ใช่
ได้เหงื่อกันซกเลยอ่ะ
ใช่ เต้นอย่างเดียวไม่มี
ไอ้ ไอ้รวยเดี๋ยวไอ้นั่นแหละเอาผ้าเช็ดหน้าเหงื่อซับเหงื่อซับเหงื่อแล้วแหละ
ไม่มีไม่มีไม่มีการถ่ายรูปถ่ายเลิก
เอาถ่ายตัวเองด้วยสิ
ฮะ ขาย